พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นประธานการประชุม ซี ซี พี ซี เจ สมัยที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นวันที่ สี่ ที่สาธารณรัฐ Austria โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐ Austria พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จไปยังศูนย์ประชุมระหว่างประเทศเวียนนา ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมาธิการว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญา หรือ ซี ซี พี ซี เจ สมัยที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้หารือในระเบียบวาระที่ ห้า ต่อจากเมื่อวานนี้ และระเบียบวาระที่ หก เกี่ยวกับแนวโน้มอาชญากรรมใหม่ๆของโลก ซึ่งแต่ละประเทศต่างประสบกับอาชญากรรมในรูปแบบไซเบอร์ครามที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ เช่นการใช้ call center ด้วยระบบ วี โอ ไอ พี ซึ่งเป็นการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ต เพื่อหลอกลวงให้โอนเงินโดยไม่สามารถติดตามเอาผิดได้ นอกจากนี้แต่ละประเทศยังนำเสนอการดำเนินงาน เพื่อเป็นแนวทางให้ประเทศที่สนใจนำไปประยุกต์ใช้ โดยผู้แทนไทยมีถ้อยแถลงกล่าวถึงการออกกฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในการแก้ไขปัญหา เช่นการแฮ็กข้อมูล รวมถึงความก้าวหน้าในการบังคับใช้กฎหมาย เช่นกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้ตั้งหน่วยพิเศษเพื่อติดตามเรื่องไซเบอร์คราม และจัดโครงการอบรมนักเรียนมัธยมศึกษาและนักศึกษา ให้ตระหนักถึงภัยในโลกไซเบอร์ เพื่อช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาที ประธานพระวโรกาสให้ นางสาวมาธาซานโตสปีแอส ผู้แทนพิเศษของเลขาธิการสหประชาชาติ ว่าด้วยความรุนแรงต่อเด็กเฝ้า โดยได้แสดงความชื่นชมบทบาทของประเทศไทย ที่ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความรุนแรงต่อเด็ก รวมถึงพระกรณียกิจที่ส่งเสริมและสนับสนุนสถานภาพของเด็ก และผู้หญิงในโครงการพระดำริ และการทรงเป็นทูตสันถวไมตรีของสหประชาชาติ ในการรณรงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และนำไปสู่การแก้ปัญหาความรุนแรงต่อผู้หญิง ซึ่งสหประชาชาติให้ความสนใจโครงการแก้ปัญหาความรุนแรงในโรงเรียน ด้วยการมีส่วนร่วมของนักเรียนตามพระดำริ พร้อมกันนี้ยังกล่าวถึงบทบาทของ ซี ซี พี ซี เจ ในการคุ้มครองสิทธิเด็ก และการกราบทูลเชิญเสด็จไปทรงร่วมกิจกรรมทางวิชาการ เรื่องการคุ้มครองสิทธิเด็ก ที่จะจัดขึ้นในช่วงการประชุมสมัชชาสหประชาชาติในเดือนตุลาคมนี้ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมในระเบียบวาระที่ เจ็ด เกี่ยวกับการติดตามผลการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาครั้งที่ สิบสอง ที่จัดขึ้นที่เมืองซัลวาดอร์สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม และการเตรียมจัดประชุมครั้งที่ สิบสาม ที่กรุงโดฮารัฐกาตาร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งยังหารือในระเบียบวาระที่ แปด ซึ่งไทยมีถ้อยแถลงสนับสนุนข้อเสนอแนะจากการประชุมกลุ่มผู้เชี่ยวชาญต่างๆ อาทิกลุ่มผู้เชี่ยวชาญระหว่างรัฐบาลและองค์การระหว่างประเทศ ว่าด้วยการเสริมสร้างระบบการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน และผลการประชุมผู้เชี่ยวชาญว่าด้วยการรักษาความปลอดภัย โดยผู้ให้บริการภาคเอกชน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีทรงเป็นประธานการประชุม Extended Bureau ร่วมกับคณะผู้บริหารการประชุม ซี ซี พี ซี เจ สมัยที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่ ห้า เพื่อติดตามความคืบหน้าการจัดประชุมคณะกรรมาธิการ ที่พิจารณาระเบียบวาระต่างๆ ควบคู่กับการประชุมคณะกรรมการย่อย ที่พิจารณาร่างข้อมติที่ประเทศสมาชิกนำเสนอ เพื่อนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะเป็นการประชุมวันสุดท้าย นอกจากนี้ยังพิจารณาร่างการประชุม ซี ซี พี ซี เจ สมัยที่ ยี่สิบสอง ในปีหน้าด้วย